พระพุทธเจ้าตรัสสอนให้อบรมมุทิตาที่มีอยู่เป็นพื้นในจิตใจของตนนี่แหละ แผ่ขยายให้กว้างออกไป ท่านก็สอนให้แผ่ไปในบุคคลที่เป็นที่รักก่อน ตั้งจิตให้เขาได้รับความสุขความเจริญ เมื่อเขาได้รับประสบสุขสมบัติได้รับความสำเร็จก็บันเทิงยินดี จากนั้นก็ตรัสสอนให้แผ่ไปในบุคคลที่เป็นกลางๆ เมื่อทำได้ก็สอนให้แผ่ไปในบุคคลที่เป็นศัตรูหรือที่ไม่ชอบกัน เมื่อบุคคลที่เป็นกลางๆหรือแม้ที่เป็นศัตรูที่ไม่ชอบกันได้ความสุขความเจริญก็แผ่ใจออกไปให้เขาเพราะยินดีในความสุขความเจริญของเขา